สวัสดีครับผมเตอร์ทีอาร์วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมการตกแต่งรถอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Hilux Champ นะครับซึ่งคันนี้ก็มาไกลเลยนะครับเรามาดูการตกแต่งกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างก็อันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ครอบกันชนหน้านะครับ1ชิ้นนะครับสวยๆแล้วก็ในชุดนี้นะครับก็จะมีสกู๊ปฝากระโปรงทางด้านนี้เลยครับสกู๊ปแก้ม นะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้นะครับสเกิร์ตข้างนะครับครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีติดสติกเกอร์ของ VAZOOMA ด้วยแล้วก็รถคันนี้นะครับทางพี่เจ้าของนะครับก็อยู่ไกลถึงเชียงใหม่นะครับก็คืออันนี้เป็นรถของพี่พอนะครับเดี๋ยวเชิญพี่พอนะครับว่าพี่พอชอบการตกแต่งสไตล์อย่างนี้นะครับเพราะอะไรเพราะเหตุผลไหนสวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ครับ
เดี๋ยวพี่พอช่วยบอกนิดนึงครับว่าทำไมถึงเลือก
ครับ
VAZOOMA-X
ครับสวัสดีนะครับผมพอจากเชียงใหม่นะครับเดินทางมาที่นี่โดยเฉพาะที่พระราม2นะครับเพราะเราเชื่อมั่นนะครับว่าสินค้าของเขา มีมาตรฐานมากเลยนะครับแล้วก็ ดูโฉมของเขาสิครับ
ครับ
ผมไม่ต้องพูดเยอะ
ครับ
ดูของก็ได้ครับมาตรฐาน
ครับ
ฝีมือปราณีตมากเลยนะครับ
ครับเป็นที่ชื่นชอบนะครับพี่
เป็นที่ชื่นชอบครับราคาโอเคนะครับแล้วก็
<laughs> เลยต้องมาไกลหน่อย ครับ
สวยหรูดูเท่
ครับ
ดูเท่ขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ ครับแล้วรถคันนี้ครับพี่พอ
ครับ
นอกจากชุดสเกิร์ตแล้วเนี่ยพี่พอได้ ทำอะไรมาบ้างกับรถคันนี้อีกครับ
ครับจริงๆเรามีโครงการที่จะทำเป็นรถบ้านนะครับก็ตกแต่งนิดหน่อยครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับแต่ที่ผมชอบมากๆก็คือตัวนี้ครับเท่มากเลยนะครับก็ติดตั้งข้างในก็ติดตั้งพวกเสียงนะครับแล้วก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆในรถนะครับแต่ที่สำคัญ
ครับ ครับ ครับเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก
ใช่ครับแต่ที่สำคัญก็คือชุดหน้ารถเนี่ยที่ผมมาเนี่ยก็คือตรงนี้เลยครับ
ครับ ครับ ครับแล้วเดี๋ยวพี่พอเขาจะเอาไป ติดตั้งตู้
ใช่ครับ
เป็น เขาเรียกอะไรนะแคมปิ้ง
เป็นรถบ้านเลยครับเป็นรถบ้านเลยครับ
รถบ้านอ๋อเป็นรถบ้านเลย
เป็นรถบ้านเลยครับ
ครับแล้วเดี๋ยวพี่พออ่ะ ไปติดตั้งตัวที่เป็นรถบ้านเสร็จ
ครับ
ผมอาจจะขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่รถคันนี้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ได้ครับยินดีเลยครับพี่ ครับ ครับยินดีเลยครับพี่ครับ
ครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับคอยติดตามในช่องทั้ง
ครับ
TikTok ทั้ง YouTube นะครับของทางทีอานะครับครับผม
ครับ ครับ ครับแล้วก็บ้านดีพอเชียงใหม่ครับ
ครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ครับผมขอบคุณมากขอบคุณพี่มากนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณพี่มากเลยครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ